บ่ยากดอกไปก็5,000
มื้อนี้แม่น้องผัดไซก็พามาเลาะตลาดแลงคือเก่าเนาะน้อยนี่
นี่ตัวน้อยนะ 5,000 เอา นั่น
สำนี่เลย อ่ะซื้อแต่ถั่วพูก็ได้อะ
เอามา
หัวขาเท่าใดหัวขา
ห่อนี่หมดนะ
กินกับตำสิแซ่บอยู่บ่กินกับลาบซีนก็ได้บ่
โอ้โทกรอบเอากรอบแห้งแซ่บแหละตำ
ลาบซีนก็ได้ เฮาก็ซื้อสำนี่แหละ5,000นะบ่ได้เนาะ ฮะ
ตำเลยจ้า
เฮาเลาะเบิ่งก่อน
เอาไว้ 6,000ใช่ไปเฮ้ย
เลาะเบิ่งก่อนบ่ได้จังสิมาซื้อใหม่
ซื้อห้า เด้อ
เออ
6,000แต่หัวโตนะ
เครื่องขายคือเบิดไวแท้
โอ้ย
นางบ่ได้ลงลายมันขายบ่ดี
เนาะช่วงนี้ไผก็ขายบ่ดี
จะเป็นเครื่องเก่าคือของเขามันข้างลาย
<laughs> แม่น
ตัวยนางเด้อหาละพันปลาขาเด้อ ยนางหาละพันละพัน
ตับงามมีอยู่บ่ บ่ตับงามมีอยู่บ่
ไก่นี่เด้
ใส่ตับงาม
ตับเบิดแล้ว มื้อจะเอา
ฮอนดอกอันนั้นแซ่บบ่
5,000
แซ่บบ่
แม่นแซ่บถ่ายเครื่องอย่าถ่ายนะ เอาบ่ มื้อจึงเอาอาจจะไม่ได้ไปว่ามันสั่น
ไปมันหาบ่ได้เฮ็ดบ่งามเอิ้นตับบ่งาม แล้วสิกินหยังบ่โอ้บ่มีแนวกินเด้
เอาบ่ลูกเอามา
ฮอนดอกก็ซื้อกินเลยเดี๋ยวสิมาเบิ่งอันนั้นซื่อๆ
เอาตับมื้ออื่นมื้อนี้
เอาในใส่ซะบัดนี้
มันเบิดแล้วก็ ว้าวมื้อจะเอา
คืองามแต่กุ้งอะฮอนดอกน้อยๆอันนี้ก็แซ่บบ่
แซ่บใด
ฮอนดอกหยังอันนี้
อันนี้ดอกลมควันนำก็ออกแซ่บใด
เออมื้อหน้าก่อนสิซื้อถ่ายรูปให้ลูกสาว
25 กีบนะบ่ได้แพงนะ
เออ มื้อหน้าก่อนหาก็กินนี่เนาะ กุ้งกะโลเท่าใดฮะ
กุ้งโล150,000
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ยอย่าดับอย่าบ่มีแล้ว
อาหารก็มีแต่แนวงามๆอันนี้หมูบดบ่เนี่ย ไปลาบขายนะเป็นหยังคือบ่เอาตับมา
เอามามันเบิดแล้ว
มื้อเช้านี่ก็คือว่ามีแต่นะ
ก็มันบ่งามเนาะเขาก็มาเก็ตเดียดนะ
เออ
แล้วก็เบิดแล้วก็แล้วมื้ออื่นสั่งใหม่มื้ออื่นนี่งามเขาให้ไปแล้ว
เออนะ อ้าวผักบัวบ่มีบ่ ป้ามันคือมีคือกันแทะข้าวเจ้า
เออมาที่พันได้กว่าขาย
แป้ง 5,000
ต้องมาที่ห้า
นี่ 10,000 ป้าอีตู่ก็งามบ่ดี
งามไปเลย
เฮ้ยเขา
บัวนะพี่แต่ผักบัวเลยท่าน
เออกว่าสิมาซื้อ
เอาผักเสริมซะเนาะมันงาม
เสริม20,000ไปผักบงเอาเท่าไหร่นะฮะ
ผักบงอ่ะเอา20,000จ้ะ
มัดเดียวนี่ชาว ว้าคือมาแพงตายเถอะ ไปหาเอาโตโคตรถึกๆผู้เป็นยังเฮ้ย
ไปหาเนาะ
เบิดตลาดบ่มีบ่ งามมะลิผักบงกะ
สิได้กูบ่บอกเขาหาเลยเนาะต่อรุดชาว
<laughs> 15บ่ได้บ่
มาตัวงามๆอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวมันสั่น
ฮะ
โอ้ยโล2 4 5เอ้ย
โลละ20เลยเนาะผักกะ อาหารก็มีแต่แนวงามๆ ตัวนี้บ่งามกว่าบ่
บ่มันยาวมัน
25เอาผักเสริมนำแน่
กระป่นหั่นแหละมึงว่าจะได้ป่นเนาะ
ป่นหั้นบ่หลายเสริมโลเท่าใดเฮ้ย โลเท่าใด20,000บ่นะ
สี่กำพู
เป็นหยังคือบ่มีนั่นอันนี้เท่าใดอันเนี้ย
10,000บ่มีหยัง
บ่มีอันผัก สลอกสลัดกะหล่ำกะเลอะมักตอกมักแตงอีสังนี่แล้ว
บอกตรงๆกะหล่ำแล้วมันขึ้นราคาแล้วก็
เท่าใดโลละ20
แม่น
เท่าใด45บ่
แม่น
บ่แม่น40อันน่ะ20อันนี้20
เออลืม
โอ้ยแม่ค้านี่เนาะ
อ้าวก็ได้ขายมีแต่นั่นเนาะ
30พันนะ
งามมะลิกุ้งกันเนาะ หากบ่ได้กินเลยมื้อนี้ งามมะลิ
เอาเลยเด้อของ
คนขายกะบ่หลาย
โอ้อันนี้ก็มาไล่สด
100ตัวเท่าไรบ่จิโลนี่บ่ หึ เออจิโลอึดเนาะแต่เก่า50
เจ้าก็เว้าไปนั่งนะกว่าเห็นบ่ มันเว้า
จิโล100ต่อ70หน่อไม้ก็กล้องละ10
โอ้ย
เจี๊ยบไปน้อยๆจะหานี่
หาบ่เห็นนะมันเสียอยู่นั่นนี่แหละ ยังล่ะ
จักสิเอาหยังคือมีแต่สองอย่างอันนี้บ่ แต่เก่าคือมีสไลด์มากล้วยแซ่บก็บ่มีแล้วบ่
บ่มีได้มื้อนี้เอ้ย
มื้อหน้าซะ
อยากจะกินบ่มักข้าวแซ่บบ่ลูก
หมากเท่าใด
นี่คือกระจงให้เจ้า
มากเท่าไรนะ
เอาขายผู้อื่นก็15เอาน้ำเจ้า10เดียว
แซ่บบ่นะ
เอามะพร้าวหอมนะ
เออซื้อมะพร้าวหอมมะพร้าวแซ่บ
ได้ปลูกเดียวกับหัน
เออเมื่อยเลยเนาะ ซื้อผักบัวนี่เท่าไรบ่ งามบ่เลยเนาะ หอมเด้ เอา20,000มีเงินให้อยู่บ่ สลัดธรรมัดเท่าไรสลัด
มันหาพัน
ขายเครื่องบ่ดีได้ตวงนี่ เป็นน้ำเจ้าบ่ไปซื้อไปจัก
เกิดไปซื้อเลย
เออน้ำเจ้าไปซื้อแล้วขายดี
ไปโดนของ
เออ
กินเนี่ย
มัด5,000สลัดกันเนาะ
ใจ
มาฝากไว้นะไม่เฒ่าก็หน่อยนึง หนึ่งผักปิ้งปลา ปลาบ่มีบ่3 โลคือเก่าเฮาแม่น
จ่ายเงินเลยบ่
จ่ายเลยยันเจ้าบ่อยู่ ตัวน้อยพี่จัก
มีตัวใหญ่ก็มีบ่มีละมีนะเลือกให้มีอยู่
มาเบิ่งมาเบิ่งก่อน มันใหญ่โพดมันแหน่มันน้อยนี่น่ะ
บ่น้อยบ่ให้ดอก
เออเอาหน่อยเด้
บ่มีคนบอกแล้วว่า
มาตัดเบิ่งเฮาสิเบิ่งนี่ <laughs> เฮาก็อยากฮู้
ผู้สิบาทนะ
ตักตักตักปลานิลโลเท่าใด60บ่
คือเก่า
ใช้น้อยนะคะ
สำนี้แล้วเจ้าใหญ่บ่สำนี้แล้วเพิ่นเอาให้เจ้าต้นไหนกัน
เออมันอยากน้อย
เว้าข้างแน่นะ
เออมันอยากน้อย
เจ้าหรือเปล่า เอาหมดตัวใหญ่ ในคอพอดีสำนี้
เพราะว่ามันอยากน้อย
บ่นี่นะสิเลือกให้นี่นะเออนี่ก็มันมีอยู่นี่
มันอยากน้อยน้อยหนึ่งอะนะคะเอาใหญ่ขึ้นอีกแน่
มากันเถอะ เพราะมันมีอยู่คนกันอยู่นี้ก็สิว่าแต่มันบ่มีคุณบอกเลยว่าบ่มี
เออตัวใหญ่ไปกี้นี่มันอยากน้อย เอออันนั้นก็ได้เออ เออซ้ำนั่นแหละเฮามักค่ะ
ใหญ่โพดหรือบ่
บ่ อันนั้นแล้วหั่น
อะไรจะอยากได้มันหลายโอ้ย
เดี๋ยวสิไปซื้อซีดงัว เอาอยู่บ่โลหนึ่ง
มามามา
คือเบิดเลย
โอ้ยมันเบิดแล้วนะ
โลเดียวโลเดียว
โลเดียวหนึ่งบาท
ขายบ่ดี
ตัวใหญ่ซะปลาตัวน้อยซะ
เสียได้สิได้ขายดีบ่
มันบ่ได้ขายบ่ได้นี่
ซีนงัวกันซีนแห้งงัวกับหมู พอดีบ่ฮะ
เหลือ
จะได้แซ่บไปเลยเนาะซีนก็เจ้าก็เอาบ่หลายบ่เอาแต่ซีนนั่นแหละ
เอาอันนั้นแน่นี่แน่นะ
ไปเลาะตลาดก็บ่มีแนวกิน เป็ดไก่ก็มีแต่โตงามๆ เคยมาเลาะก็จะสิกินข้าวกับหยัง
ยังสวยจริงเลย
จะสิกินหยังเนาะมาเลาะก็ได้
ไก่ใหญ่ไว้ใช่ปะ ใหญ่ปะ
อุกใจ
มันนะมาทำ
จะสิกินหยังเลาะเบิ่งก่อนแม่เฮ้ย เป็ดก็คือตุ้ยคักแต่เฮ้ย
ตุ้ยเลยตุ้ยคุณเจ้ามัน
มีทั้งเป็ดทั้งไก่ ตัวงามๆ
แล้วมันจะโต เองกันบอกกัน
มาเลาะตลาดแรงก็บ่มีหยัง แม่น้องพัดไซก็บ่มีแนวกินมานี่ก็เลยลงมาเบิ่ง
น้อยแม่ มันบ่ได้เน่าบ่อันนี้
บ่ได้ซื้อเฮ็ดเพื่องนี่บ่ไปกินเนาะ ครึ่งโลเท่าใดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเพื่อง มันสิแซ่บคือเก่าอยู่บ่เฮ็ดเพื่องลดราคา ซื้อสิ้นแล้วไปปีกกินกับ
เอามาแต่หน้าบนค่ะปลาจะวิ่ง